วันนี้พี่ขวัญอายุสามขวบกับอีกหกเดือนค่ะ จะมาสาธิตวิธีติดกระดุมด้วยตัวเอง ว้าว เม็ดแรกเสร็จไปแล้ว น้องก้าปรบมือครับ โอ้โห กองเชียร์เราสุดยอดเลยครับ พี่ขวัญกำลังจะติดเม็ดที่สองแล้วนะครับ กองเชียร์ว่ายังไงครับ กองเชียร์ ยิ้มหน่อยครับ กองเชียร์ยิ้มหน่อยครับ ว้ายกองเชียร์ตอนนี้อายุเอ้ยจอมกัดนี่หว่า โอ้โห นี่เม็ดที่สามแล้ว โอ้โห เสร็จแล้วนี่ ไหนยืนโชว์หน่อย ว้าว สวยมากๆเลย
หนูจะเอาผ้าห่มนี้ก่อนนอน
ได้เลยอ่ะ
เอาห่มนอน
บ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อยค่ะ บ๊ายบา
ทุกท่านผู้ชมกลับบ้านเลยนะคะ
ย
ทุกท่านที่ชม
ฝากท่านผู้ชมกดอะไร
กดแชร์แล้วก็กด subscribe ค่ะ
<laughs> โอเค ขอบคุณค่ะ